สวัสดีครับ จะเจอกับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โปรแกรมที่น่าสนใจคืนนี้มีศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพให้คอบอลได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ เป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เลือกเกมที่แอนฟิลด์นะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับนอริช จะเล่นกันช่วงดึกตีสามสิบห้านาทีนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงคู่นี้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมทุกวันทุกคลิปนะครับสำหรับเพจ Big Match สามารถติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลนะครับรวมไปถึงการวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงแบบนี้ทุกวัน รวมไปถึง ไลน์ แอดนะครับ ใครที่อยากจะเข้าไปลุ้นเสื้อแจกของรางวัลฟรีๆ เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางเพจจัดให้ก็สามารถติดตามได้ที่ แอท บิ๊กแมตช์ หนึ่งหกแปด นะครับ แอท บิ๊กแมตช์ หนึ่งหกแปด หรือจะเป็นช่องทางอื่นทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube ก็ฝากแฟนๆไปติดตามได้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับ สถานการณ์และความพร้อมลิเวอร์พูลเพิ่งได้แชมป์ฟุตบอลคาราบาวคัพมานะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ชนะจุดโทษเชลซีมาต้องบอกว่า สิบเอ็ดต่อสิบ ยิงกันถล่มทลายเล่นกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ช่วงหลังเก็บผลการแข่งขันนี่ชนะมานี่เกือบเกือบสิบ นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ทุกรายการเรื่องความมั่นใจเรื่องขุมกำลังลิเวอร์พูลเป็นต่อแล้ววันนี้เล่นที่แอนฟิลด์ด้วยเชื่อว่าถึงจะมีการปรับเปลี่ยน rotation นักเตะ ขุมกำลังลิเวอร์พูลเองก็ยังดูดีกว่าทางด้านนอริชซิตี้เยอะอย่างวันนี้ครับประตูอลิสันเบเกอร์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแนวรับก็มีตัวเลือกครบนะครับทั้งโจโกเมสมีทางด้าน คอสตาร์ซีมีคาร์มีโคนาเต้มีเชลมาติปนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์ก็เคอร์ติสโจนมีอเล็กออกเล็กเชมเบเลนเจมิลเนอร์ฟาบินโยเฮนเดอร์สันแนวรุกชื่อว่าสำรองอย่างดิวอกโอริกี้มินามิโนะน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงซึ่งมีตัวเก๋าตัวหลักอย่างซาร่ามาเน่ดิอาสและก็โจต้าเป็นตัวเลือกนะครับก็ขุมกำลังค่อนข้างดีกว่านะครับจะตัวจริงตัวสำรองเชื่อว่าระยะหลังๆที่เจอกัน head to head ของลิเวอร์พูลข่มนอริชซิตี้ตลอดนะครับโดยเฉพาะการที่เล่นที่แอนฟิลด์เวลาชนะก็ชนะขาดด้วยนะครับส่วนทางด้านนอริชซิตี้เองผมเชื่อว่าในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพเองก็คงจะไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับเพราะว่านอริชเองคงไปโฟกัสโฟกัสกับการหนีตกชั้นเพราะว่าตอนนี้มีแต้มอยู่แค่สิบเจ็ดแต้มเป็นบ๊วยของตารางครับมาเยือนก็ค่อนข้างจะเป็นรองเยอะถ้าจะมาทุ่มกับการเล่น เอฟ เอ คัพเดี๋ยวก็คงจะไปเสี่ยงกับการบาดเจ็บแล้วก็เรื่องพละกำลังด้วยสามเกมหลังแพ้รวดนัดล่าสุดบุกไปแพ้ซอนตัน ศูนย์สอง เชื่อว่าวันนี้ดีนสมิธเองก็คงจะมีการปรับเปลี่ยน rotation ให้ผู้เล่นตัวจริงตัวสำรองได้ผสมลงเล่นกันนะครับอาจจะไม่ได้เน้นเต็มที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอาจจะไปเก็บ ตัวจริงเก็บตัวหลักไว้ลุยในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะฉะนั้นวันนี้ครับด้วยขุมกำลังที่ดีกว่าเล่นในบ้านและโมเมนตัมของกำลังใจที่เพิ่งได้แชมป์ฟุตบอลคาราบาวคัพมาครับเอกม้าขาวชอบที่เจ้าถิ่นหงแดงลิเวอร์พูลครับตัวเลือกคุณภาพค่อนข้างจะดีนะครับวันนี้สองลูกน่าจะยิงถึงนะครับก็เล่นเรื่อยๆตามสไตล์ของลิเวอร์พูลนะครับแนวรุกถ้าจบกันคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองผมถือว่าสกอร์น่าจะไหลด้วยครับนอริชพอโดนลูกแรกชื่อว่าน่าจะถอดใจสู้ไม่ได้ครับกับการที่มาเยือนแอนฟิลด์วันนี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงให้แฟนๆเชียร์ไปที่หงแดง ลิเวอร์พูลนะครับซื้อใจเกมในบ้านซื้อใจเกมรุกสกอร์แรกมาเร็วไหลแน่นอนนะครับก็ย้ำให้เชียร์ไปที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ